พี่อยู่หน้าห้อง
พี่ก้อยมาทำไมอีกคะ วุ่นวายจริง
อลิสรู้ว่าเบลเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ไม่คิดว่าจะเลวขนาดนี้ เบลรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอามนฆ่าแม่กรแต่เบลก็ไม่ยอมพูดสักคำ ไหนบอกว่ารักกรไง เบลทนเห็นกรเสียใจได้ยังไง จิตใจทำด้วยอะไรคะ
เบลก็รู้สึกแย่นะ เวลาเห็นกรร้องไห้ เบลปวดใจมาก แล้วตอนที่ป้านีถูกฆ่าตายใหม่ๆ เบลแทบไม่ห่างจากกรไปไหนเลย คอยอยู่ดูแลกร แล้วก็ช่วยหาหลักฐานเอาผิดอามน
อ๋อ อลิสรู้แล้ว ทำไมเบลไม่ยอมบอกกรว่าเห็นอมนฆ่าแม่กรเพราะเบลอยากเป็นผู้ช่วยกรนี่เอง
ไม่ใช่อย่างนั้นอลิส
เบลมีญาติเป็นอัยการยังไงก็ช่วยเรื่องคดีได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่โดนอมนขู่ฆ่า เบลก็ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวเลย รวยขนาดนี้จะหนีไปเมืองนอกเมื่อไหร่ก็ได้ มีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ ที่เบลเลือกที่จะปิดบังกร เบลอยากเป็นคนที่เข้าไปโอบอุ้มกรในวันที่กรไม่เหลือใคร เพื่อกรจะหันมารักเบลไง คนที่เบลรักไม่ใช่กรหรอก เบลน่ะรักตัวเองต่างหาก
โอ้โห คุณน้องหักหลังเพื่อนรักตัวเองเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะแต่หักหลังผู้ชายที่ตัวเองรักเนี่ย มันสุดยอดแย่ไปเลยจ้า โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
เบลเข้าใจแล้วว่าทำไมอามนถึงอยากฆ่าปิดปากพี่ เพราะพี่มันปากดีแถมยังโง่อีกด้วย
เอ้าอีนี่ใครกันแน่ที่โง่ฮะถึงได้ไม่รู้ตัวว่าลิสตามมาเนี่ยพาฉันซวยไปด้วยเลยแกต่างหากที่โง่
แล้วพี่จะไปบอกอลิสทำไมล่ะว่าเรารู้กันน่ะ
อลิสมันมีคลิปไงแกนะหากโง่ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยมาว่าฉันโง่อีก
เบลให้ได้แค่ห้าล้านค่ะ แล้วพี่ต้องใช้คืนด้วย โอเค ห้าล้านก็ห้าล้าน แต่ว่าเบลต้องโอนให้พี่ตอนนี้เลยนะ จะรีบไปไหนอะคะ ยังไม่ได้ทำเรื่องขอวีซ่าเลย ถึงเวลาเดี๋ยวเบลให้เองค่ะ ไม่เบี้ยวแน่
เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากไปอยู่เมืองนอกนะ แต่ว่าพี่กลัวโดนอมนฆ่าปิดปาก
พี่ก้อยมีส่วนฆ่าแม่กร ถึงได้กลัวอมรฆ่าปิดปาก
อลิสจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจนะ พี่ไม่อยากโดนตำรวจจับ
ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้ถึงตำรวจ พี่ก้อยก็ทำตามที่อลิสบอกสิคะไลน์ไปหาเบล แล้วบอกว่าพี่อยากเจอ
ป่านเนี้ยเบลคงกลับคอนโดไปแล้ว
งั้นเราก็ไปที่คอนโดเบล ถึงแล้วค่อยไลน์ไปบอก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ